เอา เอามาพอดีสวัสดีครับพิมพ์ส่ง
สวัสดีครับ
ไปไหนครับเนี่ย
เอาไส้ปลาครับ
ไส้ปลาที่ไหนครับ
ที่ตลาด
อ๋อจะไปเอาไส้ปลาอ๋อวันนี้วันนี้ชวนน้องเข้าไปด้วยใช่ไหม
ครับ
ไปไปดูใช่ไหม
ครับ
อ๋อมีมีเยอะป่ะครับ
ก็ไม่แน่บางทีก็เยอะมันเป็นบางวันบอกไม่ถูกบางทีก็เออ
เดี๋ยวไปดูกันเนาะเราไปดูกันเนาะไปเราไปกัน
อาจจะ
มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับตลาด
คนนะลุกเข้าไม่ได้ยังแดดอยู่
อ๋อเดินครับใช่ไหมครับ
ครับเดินแล้วทีนี้ก็ เวลานักข่าวไปตั้งไว้แล้วก็ค่อยไปเวลาก็เสร็จ
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมพาหิ้วมาก็ได้ครับ
เออไม่ต้องเยี่ยวเนี่ยเอาไว้นู่นเลย
ตอนนี้มีกี่ตลาดแล้วเลย
สอง
เป็นเป็น
หยุดวันนึงว่าพุธหัสศุกร์พุธหัส พุธพุธหัสไปเอา
เขาจำนะขาประจำนะเรา
ขาประจำเนี่ย เราไม่ไปเอาไหนก็ด่านะเพราะว่ามีคนเจ็บก็ยังว่า
เครื่องบด
อืม
เอาไส้ปลาใส่เข้าไปตรงนี้ เสร็จแล้วก็ออกมาตรงนู้น
อืม
มันก็จะเละๆเสร็จแล้วก็เอาไปเลี้ยงลูกหนอน
อ๋อ ครับ อืม
อ่าโอเคนี่คือเครื่องบด นี่อันนี้คือไข่แมลงวันลายสีเหลืองเนี่ย
อืมครับ
มันเป็นตัวแล้วล่ะพอพอ ทำไมต้องเอาใส่บนนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาลงไปในน้ำเลยเนี่ยอาจจะเป็นเชื้อรา
อืม
หรืออาจจะจมจมน้ำหรือเสียไปก่อน จึงให้มันเป็นตัวแล้วเดินลงไปเอง
อืม
เนี่ยมันจะเดินลงมันไปเองถ้าเรามีกล้องขยายจะเห็นชัดเลยมันตัวใช้มือถือขยายก็ได้จะตัวเห็นเดินยุ่ยเยอะเยอะเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ยเนี่ยเดินเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ครับ
ทีนี้ พอมันเดินลงไปก็จะเห็นก็จะเห็นปริมาณที่มันขยายตัวมาเนี่ย เนี่ยมหาศาลเลย ตัวเนี้ยพอมันขยายไปมันจะไปเต็มนู้นแล้วก็ถึงขั้นล้นตรงนี้เลยพอมันขยายตัวขึ้นมาอีกเป็นสองร้อยเท่า
อืม อืม อืม
จากตัวเล็กๆเนี่ยโตขึ้นไปอีกสองร้อยกว่าเท่าอ่ะ
ครับ
ในระยะเวลาหนึ่งเดือน
อืม
เพราะฉะนั้นในหนึ่งเดือนเนี่ย เขาก็ จะย่อยขยะ มหาศาลเลยขยะที่อยู่ในนี้จะถูกย่อย ปกติเนี่ย ถ้าไม่มี ตัวอ่อนของ ของแมลงวันลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไส้ปลาไม่ว่าจะเป็นขยะทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไก่ตัวอะไรเนี่ยลองเอามาไว้ในห้องนี้จะเข้ามาไม่ได้เลยนะ
อืม
มันจะเหม็นเน่า แต่ทีเนี้ยถามว่าทำไมมันถึงเหม็นประมาณนี้ก็จุลินทรีย์มันทำงานแล้ว
อ่า
จุลินทรีย์มันทำงานแล้วจึงจึงทำให้กลิ่นมันยอมรับได้ในระดับหนึ่งแต่ก็แต่ก็ยังมีกลิ่นอยู่
อืม ครับ
ทีนี้ แล้วกลิ่นจะหมดเมื่อไหร่กลิ่นหมดเมื่อ ไอความชื้นความแฉะเหล่านี้มันหมดไป
อืม
เพราะนั้นเราลดความแฉะความชื้นน่ะเห็นไหมเราจะเอาไอเนี่ย
ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวมาซับ
อืม
มาซับเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของของ อ่าน้ำมันจะดูดน้ำไปก็หนอนมันก็จะไม่จมน้ำตาย ทีนี้ขุยมะพร้าวก็จะกลายเป็นเป็นปุ๋ยไปอีกอ่าได้จุลินทรีย์ไปอีกแทนที่จะไปเจอแทนนินความฝาดอะไรของมันอ่ะ
ปุ๋ย ฮะ
ก็จะหมดไปในในเวลาหนึ่งเดือน
ถ่ายรูปได้ไหม
ได้ได้เลยได้เลยครับได้เลย นะครับ ถ่ายได้เลยแล้วก็ อ่า ยังไงอ่ะใครจะมาอบรมก็ มาทีละคนนะ
อืม
สอนแบบละเอียด
ครับ
สอนแบบละเอียดเสร็จแล้วก็เอาไปใช้กันเอาไปทำกัน น้อง
อิง
น้องน้องอิงถามว่าไงนะ
ทำไมเราต้องใส่แป้ง
เราอยู่ใกล้กับโรงขนมจีน แล้วเราก็ไปขอเขา
อ๋อ ครับ
เราจึงมีแหล่ง อ่าไอแป้งเนี้ยฟรี
แหล่งแป้ง ครับอ๋อ
ก็คือ เขาทำขนมจีน ร้านขนมจีนป้าต้อยเลยอะไรเนี้ยเขาก็โม่แป้งของเขาทุกวันก็มีส่วนหนึ่งที่มันเสีย
อ๋อ
นี่เขาจึงบริจาคเรามา
อืม จ้ะอืม
ไม่งั้นเขาก็ต้องหาที่ฝัง แล้วก็ไปอยู่ในสวนในในไร่ในนาถ้ามีเยอะก็กลิ่นแรงนะ
อืม ครับใช่ใช่
อ่าแต่อันนี้ เขาให้เรา
อืม
เราไปเก็บได้เลย อ่า แล้วก็ถ้าเกิดน้องเห็นผักน้องอ่ะทำไมต้องใช้ผักก็เพราะว่าเราอยู่ใกล้ตลาด
เราไม่เราไม่
<laughs> นั่นนั่นแปลว่าการกำจัดขยะอินทรีย์ที่ต้นทางนะอยู่ที่ว่าเรามีอะไรอ่าเรามีอะไรใช่ชุมชนเรามีอะไรอ่าโอเค
มีอะไรในชุมชนครับ ครับแล้วแล้วแล้ว
น้องอิงไอ้น้องน้องอิงนะ น้องอิงว่าทำไมมันถึงล้นตรงนี้ครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเขาตั้งไข่ตรงนั้นใช่ไหม
เพราะว่าครับ
ถูกไหมครับเขาตั้งไข่ตรงนี้ใช่ไหมครับที่มันก็ล้นตรงนี้แล้วก็มันก็จะมาทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมาเนี่ยขยายมาจนเต็มเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้ล้นเราต้อง
แบ่ง
แบ่งมาทางนี้หรือก็แบ่งไปทางนู้นใช่ไหมแต่มันล้นแน่นอนอ่ะในหนึ่งร้อยกรัมเนี่ย
แบ่งส่วน อืม
จริงๆห้าหกสิบกรัมก็พอแต่ว่าเราใส่ร้อยเลยเพราะว่า นั่นแหละ
จะได้ย่อยอาหารได้เร็วขึ้น
ใช่ ย่อยให้เร็วขึ้นแล้วก็ไม่ได้ใย
แต่นอนนอนตัวอ้วนดีมากเลย
ให้ให้อ้วนกว่านี้อีกก็ได้ครับ
อืม
อยู่ที่เราจะให้อาหารอะไรมันแต่เนี้ยเราก็นั่นแหละให้ประมาณนี้ให้ประมาณนี้
อันนี้คือเราต้องต้องเติมเติมอาหารทุกวันแล้วก็ค่อยๆค่อยๆลดความชื้นให้เขา
หนอนน่ะ หนอนน่ะมันกินไวกว่าไส้เดือนห้าเท่าแล้วก็มันกินสองเท่าของน้ำหนักตัวสมมติเราคำนวณตัวเนี้ยมีหนอนอยู่ร้อยโลเราก็ใส่อาหารได้เลยทีละสองร้อยโล
อืม
สองร้อยโลก็คือผสมน้ำด้วยนะทีนี้ไอ้สองร้อยโลนี่ใส่ยังไงครับก็ใส่ไปแล้วก็ดูว่ามันเหลือไหมอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ต้องมาดูว่าเหลือไหมถ้าเหลือก็ยังไม่ต้องเติมเยอะอย่างนั้นอะถ้าถ้าไม่เหลือ
อืม
ถ้าไม่เหลือก็เติมได้อย่างไรนั้นถ้ามันไม่เข้ามาก็ต้องฉีดน้ำ
อืม ฉีดน้ำไล่
ฉีดน้ำให้มันมันวิ่งลงไปหาหนอนเพราะหนอนมันขึ้นมาไม่ได้
อืม ผ่อน
สวัสดีครับพี่บุญส่ง
สวัสดีครับ
บุญส่งช่วยเล่าเรื่องไอ้โรงงานซุปไก่ให้ฟังหน่อยครับไปเก็บยังไงครับ
โอ้ ของดีเลยนะ
เป็นยังไงครับ
ซุปมาแบบว่า มาเป็นนี่ ออกมาแบบว่าปนเลยนะ
ไก่ไก่ไก่ดีไหมไก่จริงๆไหม
ก่อนเลย โอ้
เอาถามงี้คนกินได้หรือเปล่า
ได้ ก็ออกมาแบบร้อน
<laughs> ก็มันเป็นซุปไก่ อาหารของคนมีตังค์
ซุปไก่ที่ออกมาแบบว่าร้อนๆเลย
มีอะไรมีฟัก
ฟักฟักทองมีแต่ของดีๆแล้วก็
ฟักทอง ฟัก แล้วก็มีอะไรอีกนะ อ่าแครอท มีเครื่องเทศด้วยนะ ใส่เครื่องเทศด้วย แล้วเขาต้มต้มวันหนึ่งโอ้โหมหาศาลเลยนะ
ต้มมาสุกเลย มหาศาล
แล้วเราไปเลี้ยงหนอนกินดีไหม
ว้า
หนอนอ้วนไหม
อย่างนี้ เรามาอยู่อย่างนี้นะไม่ต้องไปเอาแป้งเอาอะไรเลย
ใช่
อืม
อย่างดีเลย
อย่างนี้
นั้นเก็บที่ไหนกรุงเทพใช่ไหม ไปยากไหมตรงนั้นนะรถกรุงเทพนะเก็บกลางเมืองเลยนะ
ก็ กลางกลางเมืองเลย
อ่ากลางเมืองเลย
อืม
ขึ้นทางด่วน ก็เฮียพาไปก็เสียแค่ ยี่สิบบาทหรือสิบบาท
ค่าอ่าค่าทางด่วน
เออ
อ่า
ทั้งหมดอะ
ครับ
แล้วแล้วเขา
ไม่ถึงร้อยกลับมากลับมาถึงลงตลาด
นี่แล้วเขาให้เราฟรีไหมซุปไก่
ฟรี
แล้วรู้ไหม
ฟรีแต่มากมีแต่ฟรีหมดไม่มีนั่นนะ
อ่าแล้วรู้ไหมซุปไก่เนี้ย ขยะซุปไก่นะเขาขายกันโลละเจ็ดบาท
อืม
เราเก็บมาตันหนึ่งเจ็ดพันนะ
อืม
เอ้ยเออใช่สิเจ็ดพันนะเจ็ดพันนะ
อืม
เนี่ย นี่คือเงินเลยนะ
อืม
ขยะที่เป็นเงินแต่ว่าเชื่อไหมเมา ทรง ถ้าเราไม่ไปเก็บอ่ะเขาทิ้งนะ
ทิ้งขยะรถขยะ
เขา รถขยะแล้วรถขยะอยากมาไหม
รถขยะเป็นไรที่ก่อน
ไม่อยากเก็บไม่อยากเก็บ
มาครับอ่า
ใช่ทิ้งเขาถึงคุยกับเราไงว่ามาเก็บให้หน่อย
ที่ก่อนยาที่ก่อนแบบเหม็นเหม็น
เหม็นนะ
ยาไปบอกเขาโอ้ก็สบายใจเลย
เขาไปใจอ่า
ใช่เขาเขาเหม็นนะแล้วเรา
เขาเหม็น
เหม็นทั่วมันมันแบบว่า
ไปสอนวิธีการทำไงไม่ให้เหม็น
อ่า
ฮะ
อ่า
มันเป็นตึกเป็นอะไรแบบอยู่กลางเลยเนาะ
เขาอยู่กลางเมืองเป็นโรงงานซุปไก่
อ๋อโรงงาน
เออ
ใช่ อ่า
ทีนี้
เห็นไหม
ทีแรกเหม็น
นี่พี่บุญทรง ผมอ่ะ จะให้พี่บุญทรงอะนะ พาน้องน้ำหมึกเนี่ยนะ น้องอิงอ่ะ ไปตลาดบัวตอง
วันไหน
ไปตลาดบัวตอง
วันนี้เหรอพรุ่งนี้
ว่างว่างไหมวันไหนว่าง
แต่วันนี้ผมไม่ได้ต้องหาหัวนอนเอานอนอย่างครับ
ไปพรุ่งนี้นะ
พรุ่ง
พรุ่งนี้
ไปพรุ่ง
นี้ก็ได้
ดีกว่า
พรุ่งนี้เช้าเช้าเลยได้ไหม
พรุ่งนี้เช้า
ครับได้
ได้ได้
อ่ะแล้ว
เออมันก็ต้อง สายหน่อยเขาขยะมันกินสองสามโมงไม่ใช่ไหม
ไม่ไป
อ่าสาย
อ่ะ
ก็เอาผลไม้
ก็ได้
แล้วเราก็ไปเก็บ
อ่า
เออ
เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บนะ
ครับ
แต่ แต่ไม่รู้นะนานแล้วมันได้ไป
เก็บ เพราะว่าทิ้งขาเขาแล้วไงแต่ว่าก็ไปบอกรูปแบบได้
ทิ้งขาเขา อืม
ว่าไปขอกับใครขอยังไง แล้วก็เขาจะเอาขยะไปรวมที่ไหนนะ
ที่แบบ กองขยะเลย
ไปไปบอกจุดไปบอกจุด
จุด
ไปบอกจุดเสร็จแล้วก็เข้าไปเจอว่าเออเราเอายังไงเริ่มยังไงเนาะเพราะว่าเราก็เราเคยเก็บแล้วก็เก็บได้เป็นรถๆเลยเนาะอย่า
อ่า
เขาก็เขาก็
รู้แหล่ง
อ่า
อย่างน้อยก็ได้ไปบอกต่อคนอื่นได้ว่าใครจะเรียนเหมือนเรา
มันไม่ใช่หรอก แตงโมรถหนึ่ง
อืม
กล้วยรถหนึ่ง
อืม
กล้วยดีๆนี่แหละแตงโม
อืม
เป็นรถเป็นรถเลย
ทำเนี่ยเรา
อ่า
ใช่
ไม่เอามากินได้เลยน่ะแตงโมดีๆก็โยน
ไม่วัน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 ที่น้องน้องอิงไปเก็บเนี่ยคือ ร้านปั่นนะร้านปั่นเขาก็ไปซื้อจากตรงนี้แหละใช่เขาทิ้งเลยคัดทิ้งหมดเลย
อ๋อขายไม่ได้ขายไม่ได้นะครับมะม่วงอะไรขายไม่ได้
สับปะรด สับปะรดอะไรเนี่ยโอ้
เออ
ไปที่ก่อนที่นี่นานแล้วไม่ได้ไป
อืม
อืม
ที่ก่อนเขาก็ด่าเลย
แต่ว่าเราเราต้องต้องพาไปดูเพราะว่ามันเป็นวิธีวิถีแล้วก็เป็นวิธีที่ที่ต้องเรียนรู้
ครับ
และและและเราก็ไม่ได้ไปแล้วด้วยอย่างน้อยน้องไปได้
อืม อืม
หรือถ้าอีกหน่อยน้องไปบอกเครือข่าย
ไม่บอก
ไปบอกเขาไปเก็บได้เพราะเราไปแค่อาทิตย์ละวัน
อืมอืม
อีกหกวันล่ะ
อืม
นั่นหมายว่าคุณจัดสรรให้เครือข่ายได้มหาศาลเลย
ถ้าอยู่ใกล้กันนะเดี๋ยวผมแนะนำไปเอาถ้าไปบ่อยๆนะไส้ปลา
อืม ใช่ป่ะ
ที่ขาวประจำอ่ะที่ก่อนที่นี่มันไกลแล้วมันนานแล้วนานมันไปเอาก็ที่ตลาดที่ปะตองนั่นน่ะ
เออ ที่ไหนฮะที่ ตลาดอ๋อปะตองอืม
อืม
ตลาดหัวอิฐตลาดหัวอิฐด้วยไหม
มีมี นั่นแหละแถวๆนั้นแหละมี
อ่าตลาดอืม
อันนั้นอ่ะคือเขามาทีนึง ถังอย่างนี้เลยสองร้อยลิตรเลย
โอ้
อืม
อืมมหาศาลมาก
มหาศาลเลย แล้วเขาโทรมาให้โทรมาตามเลยนะวันไหนที่มีอ่ะเออน่ะเห็นไหมการกำจัด
แต่ที่นี่เราไม่ค่อยมีเวลาว่างเดี๋ยวเขาไปนี่มันมันก็ยังว่าแหละ
เออใช่ใช่ใช่แค่ตรงนี้แค่ปริมาณตรงนี้ผมว่าก็มันก็เหลือเฟือแล้วนะ
อืมเราหา
อืม ผม